เที่ยวไปตามตะวัน บุกบั่นไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนาน ที่สั้นแต่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป
มาถึงในตอนที่ สี่ ครับกับหลานป้าแดงแฟมิลี่นะครับในตอนนี้ได้พากันเที่ยวที่เมืองมัลลิกาจังหวัดกาญจนบุรีครับพื้นที่เที่ยวยังมีอีกเยอะเลยครับพักกายพักใจกันหน่อยดีกว่าครับใช้ชีวิตแบบวิถีไทยในอดีตครับแต่งชุดไทยห่มสบายครับเดินเล่นย้อนยุคกับเด็กๆแล้วก็คุณยายแดงครับในยุคนั้นจริงๆทั้งบ้านเรือนอาหารของใช้และภาษาที่ใช้เนี่ยก็แบบเดิมๆครับอีกอย่างหนึ่งที่เห็นนะครับก็เป็นเรื่องของคำพูดเพราะๆอย่างคำว่าเจ้าคะฟังแล้วก็แบบอื้อหือเพลินใจครับระหว่างนี้นะครับเพื่อเข้ากับเมืองมัลลิกาก็ให้เด็กๆไปแต่งตัวสวยๆกันก่อนละกันนะครับช่วงที่รอก็ขอเก็บบรรยากาศหน้าเมืองมาให้ชมกันแบบเพลินๆนะเจ้าคะเออติดคำนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศกันก่อนละกันครับ มาถึงพระเอกน้อยของเรานะครับน้องขนมปังดูหล่อเชียวครับแต่งตัวกันเรียบร้อยอันปันนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับสวยน่ารักนะครับส่วนคุณยายนี่ก็สดใสไปเลยนะครับก็ได้เวลาที่น้องอันปันจะเปิดบริการในฉากแรกแล้วครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลานป้าแดง Family ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่เมืองมัลลิกา รศหนึ่งสองสี่ค่ะ และวันนี้น้องปานจะพาทุกคนมาตะลุยเมืองมัลลิกากันค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ เรามาชมเมืองมัลลิกากันเลยค่ะ
มาแล้ว
สวัสดีตำรวจก่อนเร็ว สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เรามาพูดซิสวัสดีครับขอรับ
สวัสดีครับขอรับ
บ๊ายบาย
มันไก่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 
ทีมงานหลานป้าแดงก็แบ่งเป็นสองชุดในการทำงานครับชุดหนึ่งติดตามถ่ายทำเด็กๆและคุณยายแดงครับอีกทีมเก็บเรื่องราวรอบๆในเมืองมัลลิกาครับสลับเรื่องราวให้ทุกท่านที่ติดตามได้ชมในหลายๆมุมครับก็จะมาให้ข้อมูลกันนิดหนึ่งครับมุมนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าสะพานหันครับชื่อนี้เรียกตามจากลักษณะของตัวสะพานที่สมัยก่อนนั้นนะครับจะเป็นไม้แผ่นเดียวพาดข้ามคลองครับปลายข้างหนึ่งตรึงแน่นกับที่ครับส่วนอีกข้างจะไม่ตอกติดครับจับหันไปมาได้เพื่อให้เรือแล่นผ่านนะครับภายในสะพานนะครับมีความโค้งกว้างครับสองฟากสะพานมีห้องแถวเล็กๆครับให้ขายของในส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็นทางเดินครับซึ่งสะพานนี้ครับล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าชอบเสด็จประพาสเพื่อซื้อผลไม้แห้งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศครับเช่นลูกพลับแห้งและผลไม้แห้งต่างๆนานาชนิดครับ
คนละข้าง
แต่พอละข้างงานหนูมาทำไมไหม
เต็มตัว ดึงก่อน อ่า ก้าวขาทีละน้อย มันไม่ไปใช่ไหม
ดันอย่างนี้เจ้าค่ะ
อ๋อ เออ อ๋อ
แล้วก็ดึงกลับระวังคางคนหล่อนะคะ
เอออ่า อ่าระวังเต็มตัว
เออดึง
อ้าวเต็มตัว
แต่ยาเจ้าค่ะถ่ายรูปก็พอ
อ่ะหนูถ่ายรูปลูก อ่ะ ไปไม่ได้
สงสารคนหล่อนะเจ้าค่ะ
ไปไม่ได้น่ะ
ไปไม่ได้ละครับ มาไปไม่ได้แล้ว เอาแค่นี้เนาะ
อะไรอะคะ
ตำข้าวดีกว่า
น้ำปังมานี่แล้วมาดูนี่เร็วไปตำข้าวไหม ตำข้าวตำข้าว คุณยายไปตำข้าวกันเถอะน้ำปังมาแล้วน้ำปังมาแล้ว
ไป ปังไปด้วย
ไปตำค่ะ
ไปตำข้าวกับยายทวดมัน สวยจังนะจ๊ะ
คุณยายไม่ทำหนูทำ
เหยียบเหยียบเหยียบแล้วปล่อยลูก เหยียบแล้วปล่อยลูก เออ ถูกต้องแล้วทำได้ทุกคนเลยค่ะทำได้คุณยายมาด้านนี้ก็ได้ค่ะ
ปัง
ค่ะ ค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ คุณยายสนุกมากเลยอ่ะปึ๊บแล้วก็ขึ้น
เป็นหนูขอทำด้วย
อ่ะอ่ะเหยียบค่อยๆอย่าแรงนะอ่ะปล่อยปล่อยเท้าเออ
เอออย่างนั้นอะไรที่มันช่วยจับนะ
อีกเออปล่อยเท้าเออ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก่งจังเลย
เดี๋ยวเขาตำเสร็จแล้วก็จะเอาไปร่อน
ไปร่อนไหม
ไม่ไปร่อนแล้วก็ให้มันเป็นตัวข้าวแล้วไปหุงข้าวได้
ผมอยากเอาน้องไปเล่นตรงนี้น่ะเนี่ย
ฟังมานี่ลูก
ไปตรงนู้นไหมตรงนู้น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 
ตรงนู้น
ไปกันเถอะมาไปกันเถอะ เอาเนี่ยหมูเหยียบ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแลกเงินกันดีกว่าเนาะ
โอเค
เอาเงินไปจ่ายเขา
น้ำบังมาเถอะปะ
กันกัน
อันนี้เป็นสตังค์รูนะเจ้าคะสิบสตางค์เท่ากับห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ห้าสตางค์เท่ากับยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
สองสตางค์เท่ากับสิบบาทเจ้าค่ะ แล้วก็หนึ่งสตางค์เท่ากับห้าบาทค่ะ อันนี้พวงละหนึ่งร้อยบาทค่ะแต่ถ้า
หนูแลกเท่าไหร่ลูก
ใช้ไม่หมดสามารถแลกคืนตรงทางออกได้เจ้าค่ะ
อ๋อแลกหมดเลยจ้ะ อ๋อจังแลกหมดเลย
คุณย่าช่วยถือให้หน่อยนะคะ
เออทีนี้จะไปจะไปตรงไหนกันต่อ
ตรงไหนกันดีอะคะ
ด้านนู้นจะเป็นร้านกาแฟเจ้าค่ะ
ไปร้านกาแฟไหม
ไปไหม
ไปร้านกาแฟกันเถอะ
ไปกันเลย
ไป
ไปร้านกาแฟกันเถอะอยากจะกินน้ำอะไร
ไปกันร้านกาแฟกันดีกว่า
ไปไหนกล้องหน่อย
บ๊ายบายกล้อง
อาหารหน้าเออไป
ฮันนะขึ้นกันเลยคุณย่าตามหนูมา
ขึ้น
ขึ้นกันเลย
อุ้ยเดี๋ยวไปเหน็บตรงนู้นลูกเดี๋ยวยายทวดจะเหน็บ
ในเมืองมัลลิกานะครับมีจุดสนใจต่างๆมากมายครับโดยเฉพาะพื้นที่ย่านการค้าครับในสมัยรศหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับมีย่านการค้าที่ขึ้นชื่อมีสินค้ามากมายและทันสมัยสำหรับยุคสมัยนั้นโดยขึ้นชื่อในยุคนั้นนะครับจะมีย่านถนนแพร่งนรานะครับมีการสร้างโรงละครขึ้นครับชื่อโรงละครปรีดาลัยแสดงละครเกี่ยวกับการขับร้องนับเป็นโรงมหรสพแห่งแรกของไทยนะครับอีกย่านหนึ่งครับคือถนนแพร่งภูธรนะครับสร้างตึกแถวในยุคนั้นนะครับแล้วก็มีการตัดถนนผ่านบริเวณวังครับแล้วก็ในส่วนของถนนแพร่งสรรพศาสตร์นะครับมีการสร้างอาคารพาณิชย์โดยเอกชนนะครับก็ตามยุคนะครับรวมไปถึงย่านบางรักครับเป็นย่านการค้าที่สำคัญครับมีร้านค้าที่ทันสมัยอยู่มากครับย่านเยาวราชนะครับเป็นย่านที่มีชาวจีนพ้นทะเลอาศัยอยู่มากครับมีวัฒนธรรมการกินอยู่ที่น่าสนใจครับอาหารจีนอร่อยๆนะครับรวมไปถึงของกินที่แปลกใหม่สำหรับสมัยนั้นด้วยนะครับโอเคครับก็ติดตามสลับเรื่องราวนะครับทั้งในเรื่องของทางด้านนะครับน้องอันปันและน้องขนมปังครับรวมไปถึงคุณยายแดงที่ทำหน้าที่พาเราไปชมในจุดต่างๆครับพร้อมกับทีมงานที่เก็บเรื่องราวมาเล่าสู่ให้ทุกท่านนะครับได้ติดตามแล้วกันนะครับก็ติดตามสลับไปตามจังหวะที่นำเสนอแล้วกันนะครับ
อันนี้เมี่ยงคำเจ้าค่ะ เมี่ยงคำเจ้าค่ะ
ใส่น้ำตาลสดผลไม้สดเจ้าค่ะ
ท่านยายคะ
จ้ะ
เราจะไปไหนกันอีกคะ
เราจะไปเรียนเนี่ยอะไรเขาเรียกคหบดีเนี่ย
ข้าบุรีเหรอคะ
อ่า
น้องปันสงสัยค่ะว่ามันเป็นเรือนของใครอะคะ
อ่า ยายก็ยายทวดก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันแหละเดี๋ยวเราไปข้างในดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ
อ่า
อันปันก็อยากรู้เหมือนกันค่ะอยากรู้ไหม
จ้ะ หนูอยากไปดูไหม อยากไปดู สวยไหมปันฟังว่าสวยไหมล่ะ
มีสระน้ำด้วย บ่อน้ำมีปลาไหม มีดอกบัวออกงามด้วย ข้างบนบ้านมีต้นไม้ด้วยเจ้าค่ะถ้านั้นขึ้นเรือนกันเถอะค่ะ อย่างนี้ อย่าเหยียบอย่าเหยียบ เฮ้ยไปถามพี่เขาไหมว่าเขาทำอะไรอยู่นี่ทำอะไรคะ
พี่เขาทำอะไร
ร้อยมาลัยจ้ะ
อ๋อ
นี่ไง
อันนี้เดี๋ยวยายทวดจะสอนเนาะหนูอยากร้อยเป็นไหมลูก
อยากค่ะ
อ่าถ้าอยากร้อยเป็นเนี่ยเนี่ย จับได้เลย นี่อย่างนี้เนาะจิ้มอย่างนี้แล้วก็ร้อยอย่างนี้นะ พยายามให้มันตรง ก็ได้ไหนก็จับอย่างนี้ แล้วก็ร้อยเข้าไปในตรงกลางอย่างนี้
ถ้าหนูร้อยไม่ถึงกึ่งกลางเหรอคะ
มันก็ไม่จะไม่สวย
คุณยายหนูอยากลองบ้างค่ะ
หนึ่งอันพยายามเอา มันปั้มลง แล้วก็ร้อยลงไปจับให้ดี
อยากทำไหม
อยากทำไหมลูก
ฮะ
หนูอยากทำไหมลูก
อยากทำ
อ่ะยายทวดเสียบให้แล้วหนูค่อยดึงเนาะอย่างนี้แล้วหนูก็จับรูดลงไปจับมือนี้จับนี่ มือนี้จับนี่ลงดึงลงไปช้าๆอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ปังทำได้
ว้าว สวยมากๆเลย
เลย
ท่านยายเจ้าขา
อ่า
ข้าเจ้าหิวแล้วเจ้าค่ะ
อ่า
อยากให้คุณยายไปเดินตลาดหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะ
คุณยายอยากให้ถึงตลาดเร็วๆจังอีกไกลไหมเจ้าคะ
นี่อีกประมาณสักห้าเมตรหรอก
น้องปางหิวข้าวไหม
หิวไหมลูก หิวครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงแล้วเดี๋ยวจะถึงแล้ว เข้าตลาดเลย
ในเมืองมัลลิกานะครับก็มีจุดสนใจต่างๆมากมายนะครับที่บอกไว้เลยว่าโอ้โหได้ชมทั้งในมุมมองของทางด้านนะครับน้องอันปันน้องขนมปังนะครับคุณยายแดงแล้วก็รวมไปถึงทีมงานที่เก็บตกแล้วก็นำข้อมูลมาบอกเล่าครับสักแบบนี้คงได้มาเจอกันแน่นอนครับอีกสักเรื่องราวหนึ่งก่อนละกันนะครับในมุมจุดสนใจอย่างหอชมเมืองครับเป็นเรื่องราวของมุมนะครับที่ได้มีการจัดจำลองมาจากหอคอยคุกครับซึ่งเป็นหอคอยที่ใช้สำหรับตรวจตราป้องกันนะครับมิให้นักโทษหนีซึ่งเมืองมัลลิกานะครับใช้สำหรับชมเมืองครับว่ามีทัศนียภาพที่งดงามเพียงใดครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตลาดเมืองมัลลิกาค่ะ แล้วนี่ก็เป็นตลาดทุกแห่งนะคะ ที่มีแม้กระทั่งร้านผ้าไหมร้านทอง แล้วก็ร้านอื่นๆมากมายนะคะ เพื่อนๆคะน้องปังขอฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ค่ะกดเลยกดเลยกดเลยค่ะกดตอนนี้ยิ่งดีนะคะกดเลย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  คุณยายคะ
จ้ะ
น้องปันอยากให้คุณยายค่ะ ช่วยหนูเดินที่ตลาดเมืองมัลลิกาได้หรือไม่คะ
ได้จ้ะน้องปันนะอยากได้อะไรไปดูขนมนี่ไหมล่ะ
จ้ะ อันนี้ขนมอะไรคะ ใส่ไส้มีรสอะไรบ้างคะ
อืม
จ้ะขอบคุณเจ้าค่ะ อะไรอ่ะ อันนี้หนูจำได้แม่เลยหมูสโลงใช่ไหมตัวได้
เอออืมสวยจังเนาะ
อยากลองชิมอ่ะ
น้ำลายไหล
ไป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 นี่หนูกลับมานะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมามามาเดี๋ยวเดินดูให้ให้ครบก่อน
จ้ะ
ลูกชุบเจ้าค่ะ
เนี่ยเนี่ยค่ะ
ข้าวม่วงเจ้าค่ะ
อืม
อ๋อ
ไป
อยากกินหมูสโลงอยากกินหมูสโลงอ่ะแต่ว่าเจ้าของยัง
โน่นโน่นเอาไม่เอานี่ไหมเนี่ยไอ้นี่
ไม่ยังไม่
รับอะไรเจ้าค่ะ
เดี๋ยวหนูกลับมานะคะเดี๋ยวยังไม่
ไม่ไม่เอาไปเลยเดี๋ยวไม่ได้กลับมาคืนขายยังไงจ๊ะ
ยังไม่กินนะ
แปดลูกหกสตางค์เป็นเงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ๋อจะเอาแปดลูก
จ้ะ อุ้ยส้มขนมถ้วย
เออนี่หนมถ้วย
อันนี้ขนมตาลเจ้าค่ะ รับไงดีเจ้าค่ะใส่ใส่กล่องพลาสติกข้างหน้าไหม หรือว่าจะเดินเอาไงลูก
เอาไหม เอาใส่กล่อง
ใส่กล่องค่ะ
ใส่กล่องนะเจ้าค่ะขนมน้องอะไรลูก
น้องอันปันค่ะ บังคับ อยากได้ไหม
น้องขนมปังมาแล้วนะครับ เมื่อครู่คงแอบไปพักกับทีมงานครับ ระหว่างนี้เด็กๆและคุณยายแดงครับ ก็ได้เดินไปในมุมต่างๆที่ได้เล่าให้ฟังในช่วงแรกครับ เป็นการรีแลกซ์ครับ ซึ่งผ่านร้านอาหารต่างๆนะครับ ที่มีเมนูน่าลิ้มลองมากมายเลยนะครับ พอผ่านโซนนี้ออกมาภายนอกระหว่างทางเดินนะครับ อาจจะเจอแดดที่ร้อนบ้างครับ แต่เชื่อว่าเด็กๆก็ยังไหวนะครับ จนไปถึงพื้นที่จุดน่าสนใจอย่างสะพานหันนะครับ ที่เด็กๆและคุณยายอยากเข้าไปชมด้วยตัวเองนะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นมุมที่มีของต่างๆนะครับ ให้ได้ซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ พร้อมชมอะไรให้แบบเพลินๆตามจินตนาการของเด็กๆครับ จบพื้นที่นี้นะครับ ยังไงต้องเติมเต็มพลังให้กับน้องๆกันหน่อยละกันนะครับ รวมไปถึงคุณยายกันด้วยนะครับ ใกล้ๆมุมสะพานหันนี้นะครับ จะมีย่านการค้านะครับ มีที่ให้นั่งพักริมสระนะครับ มีเรือแจวที่มาพร้อมกับเมนูที่ทำให้ชื่นใจนะครับ ยังไงก็ให้เด็กๆ แล้วก็คุณยายเนี่ยไปพักเติมความชื่นใจก่อนละกันครับ
คุณหนูไปยืนด้านบนก่อนนะขอรับ เดี๋ยวให้พ่อค้าตักเรียบร้อย
จ้ะ จ้ะ
แล้วค่อยลงมาเอาตากล้องจะได้จัดจับภาพนะขอรับ
จ้ะ
มีเงินลูก
ระหว่างรอเครื่องดื่มเพื่อเติมความชื่นใจครับ เดี๋ยวพาแวะไปชมวิวทิวทัศน์สวยๆในเมืองมัลลิกาครับ เนี่ยแวะมาดูน้องควายด้วยนะครับ สีเผือกเชียวครับ อยู่กันเป็นกลุ่มนะครับ แม้ในเมืองมัลลิกานี้ก็มีครบทุกเรื่องราวครับ วิถีชีวิตเหล่านี้นับเป็นรากเหง้าสำคัญของคนไทยครับ ในยุคนั้นนะครับ การสัญจรไปมาส่วนใหญ่จะใช้แม่น้ำครับ ดังนั้นร้านค้าจะตั้งอยู่ริมน้ำเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในเมืองมัลลิกาก็เช่นเดียวกันนะครับ จะมีเรือนแพสำหรับค้าขายนะครับ ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ หรือได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ก็ได้เห็นความเรียบง่ายในวิถีไทยอย่างแท้จริงครับ แสดงออกถึงความสงบร่มเย็นในแบบที่เราไม่สามารถพบเจอได้อีกแล้วทั้งในปัจจุบันและอนาคตข้างหน้านะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวกลับไปเติมความชื่นใจกันต่อครับ ของที่น้องอันปันสั่งไว้รอบก่อนน่าจะได้แล้วนะครับ ก็ไปติดตามกันต่อแล้วกันครับ
เดี๋ยวจะส่งด้วยไม้เซลฟี่ช่าง
ว้าว
ช่างภาพจับอยู่นะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ่าอย่าเพิ่งยก อย่าเพิ่งยกมองมองกล้องก่อนอ่ะจับจับหม้อจับหม้อแล้วมองกล้อง โอเคอ่ะยกหม้อได้เลยค่ะมองกล้องไหม เอามอง อ่ะหยิบได้เลยครับ รับ
จ้ะ
รับถุงเอาไว้ใส่หม้อด้วยครับ
น้ำ อุ๊ย
เอาถุงใส่หม้อนะ
อุ๊ย
อันนี้สองสตางค์
ค่ะค่ะ
อ่าลุกได้เลยร้อนลุกลุกลุก
ค่ะป้า น้ำปังมานี่แล้ว ยายจ๋า ชาวกล้วยเจ้าค่ะ
อืมมาตรงนี้น่ะอ่ะ นั่งตรงนี้มา มาลูกมาโอ้มายายทวดทำให้ยายทวดทำให้ เออยายทวดทำเดี๋ยวยายมองข้างหน้าด้วยยายทวด หน้าก่อน สบายยัง ได้แล้วเนาะอ่ะอันนี้หันหลัง
ช่วงพักกลางวันน้องปันอยากมานั่งตรงนี้เพื่อได้รับบรรยากาศดีๆค่ะและน้องปันก็ซื้อเฉาก๊วยให้คุณยายด้วยนะคะคุณยายคะฝากรับด้วยค่ะ
เออ
เดี๋ยวน้องปันนะคะจะให้คุณยายกินนะคะเฉาก๊วยที่น้องปันซื้อมาให้คุณยายนะคะ คุณยายอย่าปันป้อนค่ะให้นะให้คุณยายป้อนให้คุณยายกินเองนะคะ
แล้วหนูถามยายเนาะ อืม
อร่อยไหมเจ้าคะ
อืมอร่อยจัง
อร่อยเหรอคะ
อืมปังปังกินด้วยไหมอร่อยมากเลย อืม เอาน้ำแข็งอย่างเดียวก็ได้
น้ำโค้กอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเทน้ำ
นี่น้ำโค้กขนมปัง
อืม เอามาลูก
อ้าวพี่ปันเอาน้ำโค้กไปทิ้งเลยเนาะ
ลองดื่มสิลูกลองดื่มนิดนึง
นี่น้ำโค้กอ่ะ
นี่น้ำโค้กนะลูก เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
เพื่อนๆคะระหว่างท้ายนี้น้องปันฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ค่ะ
อันนี้ด้วย
กดตรงนี้เลยกดตรงนี้กดตรงนี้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 
กดให้ยายทวดด้วยนะกดให้ยายทวดด้วย
กดตรงนี้นะคะ
อ่ะหนูกดด้วยนะกดไลค์ด้วย
คือท่าทางจะหมดพลังจริงๆนะครับสำหรับน้องขนมปังครับถึงกับหาวออกมาแบบนี้ครับเครื่องดื่มนี้ก็ขอดื่มทีละสองขวดพร้อมกันนะครับ ในส่วนของพื้นที่ท้ายๆนะครับจะพาเด็กๆและคุณยายแดงแวะไปที่เรือนหมู่นะครับเป็นเรือนสำหรับรับรองแขกบ้านแขกเมืองของคหบดีไทยในยุคนั้นซึ่งในเรือนหมู่นะครับจะมีการแสดงนาฏศิลป์ไทยแสดงถึงวิถีชีวิตไทยนะครับที่บรรพบุรุษของไทยได้สร้างสรรค์ไว้ครับนอกจากนี้พอมาถึงเนี่ยน้องอันปันได้ยินเสียงดนตรีไทยแบบนี้ถึงกับโอ้โหอินขึ้นมาครับก็อดไม่ได้นะครับอยากโชว์ความสามารถพิเศษให้เห็นครับพูดเก่งแล้วเรื่องรำนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับแหมน่าเชยชมจริงๆครับ ท้ายๆนี้ครับเด็กๆและคุณยายแดงจะได้ดูโชว์จากคณะนาฏศิลป์ในเรือนหมู่นะครับการแสดงดีๆที่มีให้ชมในเมืองมัลลิกาครับแล้วก็เล่าสู่กันให้ชมแบบนี้ครับผ่านทางช่องหลานป้าแดงแฟมิลี่ครับ
และนี่ก็เป็นที่เที่ยวของเมืองมัลลิกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ น้องปันต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มีแถมอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นภาพสวยๆจากน้องอันปันนะครับในช่วงส่งท้ายนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วกันนะครับประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอครับวันนี้สวัสดีแล้วกันครับ
เสือดาวข้างล่างในชีวิต น้ำมันจะกลัวไหม